มื้อนี้อากาศดีค่ะ วันนี้ฝนตกแล้วใหม่ๆ เมื่อคืนตกแฮงเบิ่งหม้องไถไว้เดิ่นหนึ่งนี่ เดิ่นหนึ่งว่าสิให้เขาเจ้าปั่น บ่ทันได้ปั่น พามาเบิ่งบักบวบ ฝนตกใส่ มันสิเป็นจั่งใด ที่ว่าเหี่ยวเหี่ยวนี่ถ่ายลงที่ว่าเหี่ยวเหี่ยวจั่งซี้ล่ะ พร้อมไว้ว่าซั้น แต่ว่าหญ้านี่หลายเป็นตาหน่าย โอ้โห นานเห็นบ่ พู้นหน่วย หน่วยกำลังเริ่มย่อยค่ะนะ ข้อยมื้อคืนข้อยมาตัดข้อยบ่เห็นหุ่ง ข้อยตัดไปหน่อยข้อยต้องมาตัดอีก พู้น กำลังย่อยกำลังย่อยพู้น หลายย่อยหลายแล้วพู้น แต่หน่วยก็บ่งามปานใดดอกหวา แต่ว่าก็โอเค สิได้เก็บไปอั่นนั่นอีกอยู่มื้อนี้ ปกติบ่เป็นจั่งซี้ค่ะ ปกติย่อยคักกว่านี้ค่ะ หน่วยบัดหลอดตอดปอดป่อง มันก็แต่ว่าโอเคก็ใช้ได้อยู่ พอได้มีขายไปมื้อมื้อ พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะ บ่เห็นหุ่งมื้อวาน เอาอั่นไฟโคมส่องใส่เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่กาดอยู่พู้น พอตัดแล้วซุมนี้ ตัดไปอีกอยู่นี่ บ่ได้ปลด คันได้ปลด นั่น ได้ปลดนี่ ปกติปลดมันก็สิย่อยลงคันมันสมบูรณ์ เรา ตอนนั้นมันช่วงมันเหี่ยวเหี่ยว มันบ่สมบูรณ์มันก็เลยได้บ่ดี เรามาดูสระน้ำเรา จ้างขุดห้าพัน ขุดขึ้นใหม่ห้าพัน ย้านมันบ่มีน้ำรดสวนเดะ นั่นเต็มหนองน้อยแล้ว อะเต็มแล้วโอเค ถ้านี่ปลูกได้อีกเป็นยี่สิบอย่างสามสิบอย่างพู้น บ่เป็นหยังพังก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันลึกจักหน่อยแล้วเราก็มีน้ำใช้แล้ว คันแม่นฝนบ่ตกฝนถิ่มช่วงมันแล้งมันก็โอเคใช้ได้แล้ว ไป แต่ว่าหญ้านี่เบิ่งหญ้าหลายคัก เหยียบบ่จมเลย อันนี้อั่นปลูก อันซุมนี้ที่เหี่ยวเหี่ยวปลูกรอบแรก รอบสองก็เลยมาปลูกอันนี้ร้อยหลุม อันนั้นก็ร้อยหลุม ที่ว่าสองร้อยหลุมลงทุนหมื่นกว่านี่ล่ะนี่ เลาก็งามอยู่เดะ นี่สิตัดก่อน นี่ค่ะสิตัดไปขายก่อน มื้อเช้าก็ตัดไปแล้วเดะฝนตกเอาไปบ่เบิด ไปตลาดนัดเอาไปได้น้อยน้อยหนึ่ง บ่เห็นบ่เห็นดอกว่าใส่ เมื่อคืนใส่ไฟโคมส่องหมู่ บ่รู้ว่ามันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ตาลาย ก็เลยได้อั่นไปน้อยน้อยหนึ่ง ส่ำนี้ล่ะค่ะ